อ่าสวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิปที่สามอย่างเหนื่อยเพลียอ่อนเพลีย G-bt13 ขีดหนึ่งและขีดสองเดี๋ยวพี่จะมาแกะอย่างละตั้น ดูซิว่า zr ของแต่ละตัวเนี่ยหนึ่งตั้นน่ะจะออกกี่ใบนี่ เดี๋ยวพี่แกะให้ดูก่อน นี่ มันก็จะมีกระดาษปิดอย่างนี้นะ นี่เลย G-bt13 ขีดหนึ่ง แล้วก็ G-bt13 ขีดสองอย่างละตั้น เดี๋ยวพี่จะแกะแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าได้อะไรมั่ง อ่าหลังจากที่เราระเบิดกล่องเรียบร้อยแล้ว เราแกะมาเป็นชิ้นๆแล้วมาดูนี่ ขีดหนึ่งยี่สิบสี่นะครับ ขีดสองก็ยี่สิบสี่อัน G-bt13 ขีดสอง คือเดี๋ยวพี่จะลิงก์ทิ้งกล่องเนี่ย พี่จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างครับว่า G-bt13 ขีดหนึ่งและ G-bt13 ขีดสองบอลเอามาสิ เอามาอย่างละอันมา อันนี้คือขีดหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวขีดสอง อยู่ไหนก็ไม่รู้อ่ะขีดสองเนี่ย พี่จะขายพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ราคากล่องละร้อยยี่สิบ มีสุ่มหลังกล่องด้วยนะ อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้พี่มามาแยกแคนแล้วก็เดี๋ยวเอา จี อาร์ พวกนี้ไปขาย แต่ถ้าขายเป็นกล่องเนี่ย เราจะมี จี อาร์ สุ่ม หรือว่า zr สุ่มอยู่หลังกล่อง โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราไปแกะดูข้างหลังกัน อ่า มาแล้วยี่สิบสี่นี่คือแถวละหก มีหนึ่งสองสามเห็นแค่ที่นี้ไหม อ่า นี่มี โอ้ นี่มีแถวหนึ่งครับ อ่าเดี๋ยวพี่วางข้างล่างแล้วกัน เดี๋ยวจะแกะให้หมดอ่ะยี่สิบสี่อัน <coughs> หนึ่งลังยี่สิบสี่อันนะครับเขาเรียกหนึ่งตัน เอาเริ่มเลย นี่เลยครับ สะท้อนแสงไหมเนี่ย
ไม่ไม่ตอนนี้ไม่ครับ
เห็นชัดไหมเนี่ย หรือไปใกล้หน่อยไหมเฮ้ย
เห็นชัด อ่า G R
อ่า จี อาร์ คือมันก็มีแค่สี่แบบอะ จีอาร์
ครับ
จี อาร์ ฟ้าแล้วกัน
G R ฟ้ากับ G
<coughs>
G R แดง
อืม แล้วก็เป็น zr ฟ้ากับ zr แดง เฮ้ย
อ่า G R
จีอาร์ เดี๋ยวดูที่ว่าตั้นหนึ่งอะ zr จะออกกี่ใบ เห็นเขาบอกว่ามี zr แบบ มีปั๊มทองด้วยนะ เหมือนซี
เอาละ
พี สิบสาม ฮึบ อะไรเนี่ยสามแล้ว
เฮ้ย ตัวเดิม
ไม่เอานะ ไม่เอานะ ไม่เอานะ
อ่า
จี อาร์ แดงมา
ของ Yellow ครับ
เดี๋ยวพี่จะสรุปสรุปอีกทีนะว่ามีอะไร เออ
อ่า มันอยู่ติดติดกัน
ก็พวกหลังกล่องอะไรพวกนี้ซื้อใน Shopee Lazada พี่ได้นะครับ แล้วก็นี่พี่มีแยก เดี๋ยวพี่เอาไปแยกแคนขายนะครับ ลองดูพี่แยกมาแล้วล่ะใน Shopee Lazada ลองไปดู โอ้ ตอนนี้ได้ จี อาร์
อย่างละสาม
ฟ้าสามแดงสาม ใบที่เจ็ด อะไรเนี่ย ตั้นหนึ่งจะออก zr กี่อันหนอ เอ้ย zr มา เฮ้ย เฮ้ยวันนี้ไอ้แม็กมันเปิดร้านพี่ไปแปดกล่องมาบอกพี่พงษ์หยิบให้หน่อยพี่หยิบไปแปดอันคืออย่างละสี่ขีดหนึ่งสี่ขีดสองสี่มันได้ zr ไปสองใบ ไอ้แฟงแปดกล่องพี่พงษ์หยิบให้หน่อยไม่ได้เลยสักใบ zr เฮ้ย
เฮ้ยทำไมมันเยอะจังวะ
เฮ้ย ตั้นนี้มีปะวะไม่ใช่แล้ว พี่ว่าตั้นหนึ่งออกน่าจะสี่ใบนะเดาเดาเอาเฮ้ยชักไม่แน่ใจแล้วว่ะเฮ้ย เฮ้ยกี่อันแล้ววะเนี่ยอันนี้อันที่สิบเอ็ดแล้วนะเว้ยเฮ้ย
ออกมาแล้ว
อ่าจับแล้วมันแตกต่างเปล่าวะ
เอา <laughs> ตัวเดิม
เฮ้ยโอ้โหคิดมาก เฮ้ย มาแน่ มองไม่เห็นโอ้โหอะไรเนี่ย
ครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะ
นี่ตอนสุ่ม ซี พี ได้ตัวนี้แบบเฮลั่นเลยนะ
อ๋อเมื่อกี้ขาดเมื่อกี้ขาดครับ
ฮะ
เมื่อกี้ขาดไปหน่อยหนึ่งหัวขาด
อะไรวะ เนี่ยเหรอ
อ่าแต่ตรงนี้ไม่ขาดตรงนี้ไม่ขาดเมื่อกี้ขาด
ขาดยังไงวะ อ๋อพี่บอกตอนที่เปิดซองสุ่มได้ตัวนี้นี่กระโดดลั่นเลยกันนะ ได้กระโดดลั่นกันเลย เฮ้ยต่อไป ครึ่งเลยไม่มี จี อาร์ ไม่มี zr เลยอะ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย สิบสามแล้วนะ สิบสี่ เฮ้ย ไม่เอานะ
ไม่เอานะเกรงใจ
ไม่เอานะ ไม่เอานะ
เฮ้ย
สิบเฮ้ย เฮ้ย ไม่เอานะพี่แกะมาจากตันหนึ่งเลยนะ เฮ้ย เฮ้ยชักใจแป้วแล้วว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กล่องที่ยี่กล่องที่สิบแปด สิบแปดแล้วนะครับพี่ สิบแปดแล้วนะครับพี่เอือ เอาละครับ
อ่าแถวต่อ
เหลือหกอันสุดท้ายครับ ไม่น่าเชื่อ เรามาจุดนี้กันได้เลยหกอันสุดท้ายนะ
หกอันสุดท้ายนี่เป็น
คือ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกกล้องเห็นไหม
อ่าเห็นครับ เป็น จี อาร์ ทั้งหมดเลยเอ้ยเป็น zr ทั้งหมดเลย
เฮ้ยเอ้ยผิดอันมันต้อง zr สี่นะ เฮ้ยมาแล้วเว้ยหนึ่งใบเว้ยดีใจดีไหมเนี่ย
อ่า zr ไปเลย
zr ติดติด โอ้โห ติดกันนี่เอง เฮ้ย
zr zr
อึสอ๋อรู้แล้วอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋ออ่ะ อ่า
ตั้นละสี่ใบเดี๋ยวเราจะได้แดงอีกสองใบแน่ๆเลยเดาเลย เชื่อหัวไอเดียเฮ้ยเฮ้ย ถ้าสองอันนี้ไม่ใช่ zr แดงนะ เล่นตลกกันหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย กูไม่ได้ล้อเล่นนะเนี่ย เฮ้ย อันนี้กูแกะไปยังว่าแกะไปแล้วดิ เฮ้ย ไม่เอานะ เกรงใจนะ อันสุดท้าย เฮ้ย อะไรวะ โหมันออกไม่ง่ายนะเนี่ย มันมีอะไรเนี่ย มันมีบั๊กก็เปล่าวะ
อืม
ได้สามใบ อันนี้คือหยิบมาที่ขีดหนึ่งอะ นี่คือเราแกะไปหยิบขีดสองมาข้างใน นี่คือขีดหนึ่งนี่นะครับ เราแกะไปยี่สิบสี่ หลังกล่องเราได้ zr มาสามใบคือ สองฟ้ากับหนึ่งแดง เดี๋ยวเราจะนับดูว่าพี่นับพลาดไหม อันนี้คือสามแล้วนะ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่เฮ้ยไม่ผิดว่ะ โหดูดิ ออกยากว่ะ งั้น อันนี้เสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราไปดูกล่องนี้อ่ะกล้องแพนมานี่เร็ว แพนมาแพนมานี่เดี๋ยววันนี้ยี่สิบสี่อ่ะเดี๋ยวเราไปแกะให้ดู
หนึ่ง
หลังจากเจ็บปวดไปกับ ไอ้ขีดหนึ่งนี่ หนึ่งคาตันออก zr พี่สามใบออกฟ้าสองแดงหนึ่งนี่เรามาดูขีดนี้ G-bt สิบสาม ขีดสอง ข้างล่างลิงก์นี่พี่จะทิ้งลิงก์ไว้นะถ้าซื้อกล่องแบบนี้นะ
อ่ะสะท้อนแล้วเริ่มสะท้อนครับ
กล่องละร้อยยี่สิบบาทนะครับมีหลังกล่องนะพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้กล่องอ่าใต้คลิปเนี้ยทั้ง Lazada ทั้ง Shopee มีหมด มาเรามาดูหนึ่งตั้น เออแล้วนี้เราชดใช้พี่ด้วยนะ ฮบโอ้โห
โอ้โหหน้าเดิม
โอ้โห
อ่าสองขีดนี่สุ่มเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่มีสี่แบบเท่านั้นเองอาจจะมี
อ่า
ปั๊มทองอะไรเงี้ยแต่ยังไม่เห็นเลยอ่ะ
ต้องมีปั๊มทองมาให้แล้ว โอ้โห
เอ้ย เฮ้ยมันต้องชดใช้นี่ด้วยการปั๊มทองเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้
เฮ้ย โอ้โห มาแต่หัววันอันนี้
ย เซ็งลี่ห่อเซ็งลี่ห่อ
<laughs>
มันจะมีสี่ใบเปล่าวะ เฮ้ย
โอ้
อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย
ปีกมันคล้ายๆกันว่ะสี
เออปีกปีกปีกนี่ใกล้เคียงกันมากเลย
เฮ้ยมาแล้วจี
อ๋อมาแต่หัววัน
แซดอาร์
มาแต่หัววัน
เฮ้ยแถวแรกมาสองใบแล้วเว้ย อันนี้อาจจะได้แปดใบ
เฮ้ย
ทุย สี่ใบก็ยิ้มแล้ว เออ ดูผ่านกล้องนะดูผ่านกล้องหน่อยจะได้รู้ว่าสะท้อนหรือไม่ไปใกล้ๆเลยใบเนี้ย
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห ปีกทองมาเลย
แมงลาแมงลาเฮ้ย เฮ้ยโหแน่นอนเลยเนี่ย
อ๋อ
สองครับเฮ้ย
มาแล้ว มาแล้ว
สองลังถ้ามันไม่เท่ากันนี่พี่เลนนะ อึ๊ส
โอ้โห
อย่าบอกนะว่าตั้นละสามใบเหมือนเดิมเหมือนเดิม โอ้ย
อืม
มันนับยังไงให้เป็นเลขคี่ไว้ให้ได้สามใบเนี่ยงงจริงๆอึ๊สสงสัยจะไม่ได้แล้วว่ะเฮ้ยเว้ย
เออ ใช่
ให้ตั้นละสามใบ
ปั๊มทอง
เสียงดังตะโกนใส่กล้องเด็กตกใจหมด น้อยเอ้ย
โอ้ยสี่ใบ
ทำไมสี่ใบกูว่านะ พี่ว่านะ ไอ้บล็อกเมื่อกี้เนี่ย
เออเลอร์
บั๊ก ได้สามใบเองบั๊ก
อันนี้บักได้ห้าใบ
บั๊กปั๊มทองมาเลย ใช้มาเลยใช้มาเลย อึส ยังเห็นแถวนี้อยู่ใช่ไหม
ยังเห็นครับ ยังเห็นอยู่
เอ้ยสะท้อนไหม
อ่า
สงสัยจะไม่มีแล้วว่ะ ไอไอบล็อกเมื่อกี้อยู่ข้างล่างใช่ไหมไอบล็อกนี้อยู่ข้างบนงง ตอนนี้อยู่ข้างบน ไม่ต้องลุ้นแล้วมั้ง มาเหลือหกกล่องไอหกเด็ก
อ่า
เราจะมีปั๊มทองเปล่า ปั๊มทองมันอาจจะไม่กินเอาแบบ เอส พี นี่ มัวเหลือเกินหวังลมๆแรงๆเฮ้ย
อ่า
เฮ้ย มา อึสกระชากแรงๆ zr ใช้มาใบหนึ่งเลย ใช้พี่มาใบหนึ่งเลยใช้มาเลยเมื่อกี้สามเอง โอ้โห มาแม่มันจะเป็นเลขคี่เลขคี่ได้ไงใช่ไหม
อืมใช่
โอกาสยากมากเลยนะ สวยเลยกูหยิบบล็อกถูกซะด้วย หยิบบล็อกแม่น
ทอง ปั๊มทอง
ใบสุดท้ายของสองตั้นสีฟ้ามา
ปั๊มทอง อ๋อ ฟ้า คนละฟ้า
เอ้ยเดี๋ยวไปสรุปกันเลยดีกว่าพูดมากแล้วเซ็งไปไปสรุป เรามาดูนะครับสวรรค์กลั่นแกล้งนะครับ นี่เลยจากการเปิดอันนี้ นี่เลย G-bt13 ขีดหนึ่งกับ G-bt13 ขีดสองคือข้างหลังเนี่ยเหมือนกัน โอกาสออกคือแบบเหมือนกันนี่คืออันนี้คือยี่สิบสี่ใบ ออกยังไงดูสิ เอา zr มาให้ผมครับ เอา zr มาให้พี่สองใบกับหนึ่งใบเป็นเลขคี่เป็นได้ยังไง แล้ว จี อาร์ ให้มาสิบเอ็ดใบกับสิบใบ ไม่อยากจะบอกเลยว่าประเทศไหนใส่เนี่ย เดี๋ยวก็เหยียดเฉียวเหยียดเชื้อชาติกันอีกส่วน ขีดสองเนี่ย สิบ สิบ สอง สองแต่อันนี้สิบเอ็ด สิบเอ็ดอันนี้หนึ่งอันนี้สิบโอ้โหอะไรเนี่ย มันเป็นบั๊กมั่นใจเดี๋ยวถ้าเกิดเดี๋ยวหมันไส้แกะอีกตั้นไหมดูไม่เอาดีกว่าเปลือง เล่นอย่างนี้ไม่อยากแกะแล้ว แต่ถ้าแยกแคนขายเดี๋ยวแกะแกะเป็นตั้นเดี๋ยวจะดูอีกทีจะมารายงาน เอาละเดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้นะครับลิงก์สำหรับกล่องนี้นะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทมีสุ่มหลังกล่องมีสิทธิ์ได้พวกนี้นะครับแล้วก็เหมือนกัน ขีดสองก็สุ่มหลังกล่องก็มีสิทธิ์ได้เท่าจริงๆต้องออกเท่ากันแหละต้องออกแบบนี้ มันบั๊กไม่มีอะไรหรอก พี่ว่านะพี่ดาวเอาโอเคไปกันด้วยท่านี้นะครับบ๊ายบาย